คิวมาเลิศ และชุดปีนี้สีสีสีกับเพชรถ้าเกิดโดนไฟแล้วคือจบเลยขนาดวันที่หนูไปนั่งดูนะวันที่หนูไปนั่งดูนะชุดแดนเซอร์อะไฟน้อยมากแต่เพชรแบบยิบยับมาก จริงเพลงมันทุกเพลงค่ะ เพลงสนุกทุกเพลงเลยโดนใจทุกเพลง ย่าลมรอชมค่ะได้เลยค่ะ F เออหนู F เสื้อเต้าตัวเมื่อวานบอกน้องด้วยค่ะ น้องเมื่อวานใส่เสื้อสีอะไรนะ เมื่อวานใส่เสื้อสีอะไรไป ลืมแล้ว ลืมแล้ว ดูชุดเพชรน้องสวยจึ้งไหมคะปีนี้สวยทุกชุดสี่ชุดสวยทุกสี เป็นลายเป็นลายใหม่หนึ่งชุด ลายใหม่หนึ่งชุด หนูเห็นแล้วน้องเอาให้ดูสี่ชุดเลยเป็นลายใหม่หนึ่งชุดลาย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 ที่แตกต่างจากอันอื่นไปเลยหนึ่งชุดค่ะ มีอยู่หนึ่งชุดที่เป็นลายที่แตกต่างจากเดิมเลย และก็น้องให้ลองใส่ด้วยแล้วตื่นเต้นมากลองใส่ชุดเพชร ครั้งแรกลองใส่ชุดเพชรตื่นเต้นมาก ดีมากค่ะดูแลน้องแทนหมอ เมื่อวานนั้นหมอบีไว้แต่หมอบีไม่เข้ามา กระโดด <laughs> พี่บอลตัดชุดเพชรยังคะเกือบจะได้ตัดแล้วนี่ <laughs> มาอยู่แทบจะได้ตัดชุดเพชรแล้วนี่ ชุดเพชรต้าวหยองแสนห้าต่อชุดเพชรแน่นๆแม่ขามีชุดหนึ่งสองแสนค่ะ ชุดอีชุดที่หนูบอกชุดที่หนูบอกสวยมากนั่นคือสองแสนค่ะสองแสนห้า หนูจะเป็นลมหนูหนูจับหนูจับแล้วอยู่อย่างเงี้ยมืออะตึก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  เป็นลูกระเบียบต้องมีชุดเพชรนะคะ เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวหนูตัดเลย <laughs> เดี๋ยวหนูตัดเลย โอ้รอดูเลยทีนี้จริงแม่ มีชุดหนึ่งสองแสนห้าค่ะชุดชุดที่หนูบอกว่าแตกต่างจากคนอื่นเนี่ย ชุดแตกต่างจากลายอื่นแม่มาเที่ยวงาน ส้ม ชัยนาทไหมคะไม่น่าจะได้ไปอ่าเลิศ <laughs> โอ้ย เออชุดเพชรมีสีอะไรบ้างบอกไม่ได้จ้า บอกไม่ได้นะคะรอให้แม่แม่ดูตอนเอาถ่ายพอเทส แล้วก็ตอน ตอนเปิดวง ถ่ายโปสเตอร์ไปยังอะหยอง ถ่ายโปสเตอร์ไปยัง ยัง เพราะฉะนั้นรอดูเอาตอนถ่ายโปสเตอร์นะคะหนูไม่สามารถบอกได้ ทุกอย่างคือ เหมือนบอลเป็นคนกุมความลับของวงเลยเนาะเวลามาไลฟ์สดทีนึง แม่แม่ไม่ถามแดนเซอร์มั่งเหรอคะเวลาที่เขาไลฟ์สดนั่น ถ้าเกิดหลุดจากหนูไปเดี๋ยวหนูตุยแน่เลย สองแสนห้า สมฉายาหมอลำดาราใช่ค่ะจริงๆถ่ายโปสเตอร์วันที่สิบหกหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจเลยไม่ได้ถามน้องเลยบางทีก็ไม่ได้ถามน้องมัวแต่พากันดื้อพี่บอลครับครีมจะมาตอนไหนครับมีเออครีมอยู่ที่ตะกร้าหน้าช่องนะกดที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยเพราะว่า บอลไม่ได้ขึ้นตะกร้าให้ในไลฟ์สดนะแต่ถ้าเกิดใครที่จะเอากดที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะคะ ฝากสนับสนุนแบรนด์ครีมของครูบอลด้วยนะคะหัวเชื้อ บี สาม ผิวเพื่อครูบอลนะคะ น้องบอกแล้วค่าตัดชุดเพชรปีนี้เอ่อหมดค่าตัวเลย มันต้องสวยมากสองล้านห้ามันต้องสวยจริงใช่ค่ะแม่เพราะว่าชุดหนึ่งชุดนั้นน่ะสองแสนห้าหนูตกใจมากและสวยมากพี่บอลเป็นงานมากเก็บความลับจริงเหมือนเก็บความลับของวงทั้งหมดตอนนี้ เหมือนเป็นคนกุมความลับของวงทั้งหมดเลยตอนนี้ วันที่สิบเก้าไหว้ครูค่ะ อยากให้พี่บอลทำคลิปกับพี่โบเพิ่งจะลงคลิปกับพี่โบไปเมื่อวานนี้นะได้ดูหรือยัง คลิปกับโบเพิ่งจะลงไปเมื่อวานนี้เองดูหรือยังเอ่ย สวัสดีครับแล้วไม่ได้ไปทำคลิปร่วมกันกับพี่จุดๆๆอะไร ติดต่องานขอคิวติดต่อครูบอล ติดต่องานขอคิวติดต่อครูบอลเออเหมือนตอนนี้ดูตารางงานหมดแล้วนี่ วันที่สิบเก้ามาไหว้ครูแม่ค้าน่าจะไม่ได้มา อยากมาอยู่นะเพราะว่าไม่ได้ไหว้ครูนานแล้วแต่ว่าถ้าเกิดอยู่สิบเก้าก็คือต้องอยู่ยาวเลยไปสิบเก้าแล้วกลับ แล้วอีกมาอีกทียี่สิบห้าอย่างเงี้ยอยากให้พี่ บ้านพักระเบียบบ้างจัง ครีมใช้ดีมากขอบคุณนะคะยี่สิบแปดปลดวงค่ะ เอ่อตอนเย็นตีบอล ไม่ได้ตีตอนเย็นไปงานมอขอกับน้องค่ะ น้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่ ตอนเย็นไปงานมอขอกับน้อง ตอนเย็นไปงานหมอขอกับน้อง โอ้ยหน้ามืดอ่ะ หิวข้าว คิวซ้อมเปล่าอ่ะให้คิวตำส้มตำให้กินดีกว่าซื้อของเข้าไปไหมแวะตลาดดู น้ำอยู่นี่ นี่อันนี้
อืม ไม้ก็คือแล้ว
เดี๋ยวนะหนูบอกว่าให้กินกินน้ำขวดใหญ่น้องบอกว่ากินแค่นี้ก็จะไม่หมด หนูบอกไม่ได้นะวันหนึ่งต้องให้กินนะให้ได้ขวดขนาดนี้หนูบอกว่าไม่ได้วันหนึ่งอ่ะชีวิตหนึ่งต้องกินให้นะได้น้ำขวดขนาดนี้เลยเพราะว่า ตัวเองเป็นคนออกกำลังกายด้วยและจะต้องลดน้ำหนักด้วยอะไรด้วยจริงๆอ่ะคือต้องอย่างน้อยต้องกินให้ได้หนึ่งขวดใหญ่น้องบอกว่าแค่ขวดเล็กก็จะไม่หมดไม่ได้เมื่อกี้เถียงกันอยู่ข้างหน้าเวท เถียงกันอยู่ข้างหน้าเถียงเถียงกันอยู่ข้างหน้านู้น เถียงกันอยู่ข้างหน้าข้างหน้าทางเข้าไม่ได้ต้องกินให้ได้ขวดใหญ่ขวดเล็กก็จะกินไม่หมด โอ้ยแม่ดื้อพอกันบ่อย่างนี้นั่น ตอนเย็นไลฟ์ให้ดูได้ไหมตอนเย็นหนูน่าจะไม่มีเวลาไลฟ์ ตอนเย็นหนูน่าจะไม่มีเวลาไลฟ์ค่ะ หนูบอกว่ากินน้ำขวดใหญ่ให้หมด กินขวดเล็กก็จะไม่หมดแล้วอ่ะ <laughs>
เหม็นมากมากเลยอ่ะ
ซักที่ไหน ซักที่บ้านเหรอ
ไม่มันอยู่ในห้องมันเป็นกลิ่นห้องอ่ะ
อ๋อตัวไม่ได้นึกว่าตัวมันไม่ได้ตอนตอนเย็นพี่บอลใส่ชุดเพชร <laughs> สีไหน ตอนเย็นใส่ชุดเพชรสี บอลบอลใส่ชุดเพชรสีอันนี้ค่ะ เขียวสะท้อนแสง มีไหมมีชุดเพชรสีเขียวสะท้อนแสงไหมขอยืมหน่อยนะเดี๋ยวจะอันนี้ไปใส่เดินงาน <laughs> มีคนถามว่าตอนเย็นพี่บอลใส่ชุดเพชรสีอะไร สีเขียวสะท้อนแสง เลิศ อันนี้ใช่ปูเปรี้ยวไหมวะ ใช่ไหมไม่น่าใช่
ไม่ใช่
เห็นขึ้นปูเหมือนกัน ทุกคนไปแล้วนะ แล้วลูกแบบนี้เอากลับหรือว่า ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อหนูก็ปูเปรี้ยว เดี๋ยวกลับแล้วนะคะเพราะว่าไปถ่ายคลิปทำงานต่อยังไม่อาบน้ำหรอก
ไปดมเสร็จใครว่าที่นี่
เอาขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ตัวไม่ได้ดมต่อหรอนึกว่าดมต่อก็เลยไม่ได้เก็บ ไม่ก็นึกว่ายังไม่ได้เก็บไม่ต้องอารมณ์เสียไง
แค่หยิบไปให้แค่ไหนไม่ได้
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวกลับไปถ่ายคลิปก่อนนะ